ตอนที่ 21 ชื่อตอนว่า ลูกสุนัขนรกปรากฏตัว อะไรกันนี่ หลินเฟิงหันไปมองทางด้านหลังของเขา แต่กลับไม่มีอะไร ภาพลวงตางั้นหรือ ฉันกลัวจนแทบตาย หลินเฟิงแตะไปตรงที่หัวใจของเขาพลางกล่าวขึ้น บ้าเอ๋ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เมื่อหลินเฟิงหันไปมองรอบๆ สิ่งใหญ่ๆสิ่งหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา เขาหวาดกลัวมาก จนกระทั่งล้มลงไปกับพื้น ฉี่ของเขาเกือบลาดออกมา สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันส่งเสียงร้องคำรามออกมาเบาๆ จากนั้นมันก็เอาศีรษะของมันแตะเข้าที่หน้าผากของเขา และจากนั้นก็เกิดแสงสว่างวูบวาบออกมา เหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาในใจของหลินเฟิง และทำให้เขากลัวจนต้องดึงสติกลับมาในทันที ในตอนนี้เขาได้เห็นสัตว์ประหลาดมาอยู่ตรงหน้าของเขา มีเปลวไฟสีดำลุกลามไปทั่วร่าง ใบหน้าดุดัน ฟันของมันเหมือนกับยื่นออกมาจากปาก มีหนามแหลมคมงอกขึ้นบนหลัง นอกจากนี้มันยังมีกรงเล็บที่ยาวขึ้นที่ขา และหนามแหลมที่น่ากลัวขึ้นอยู่บนหาง ซึ่งแกว่งไปทางซ้ายทีขวาทีอย่างมั่นคง เพียงแค่ได้เห็นมันที่กำลังจ้องมองมาทางหลินเฟิง ก็ทำให้เขาแทบจะขนลุก ช่วยด้วย อย่ากินฉันเลย เมื่อได้เห็นสัตว์ประหลาดที่สุดจะน่ากลัว จู่ๆก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้านั้น หลินเฟิงพลันรู้สึกผวา ดิ้นรนกระเสือกกระสนไปมาอยู่บนพื้น ตัวสั่นเทา นี่คือสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุด เท่าที่หลินเฟิงเคยเห็นมา เขาเคยเห็นทั้งสิงโตและเสือในสวนสัตว์ แต่ยังไงสัตว์พวกนั้นก็ไม่ได้จ้องมองอะไรสักเท่าไหร่นัก พวกมันก็แค่ยืนอยู่บนพื้นเฉยๆ ข้าคือสุนัขนรกขอรับนายท่าน แต่อย่างไรก็ตาม ในขณะที่หลินเฟิงรู้สึกว่าตนกำลังจะตายอยู่นั้น จู่ๆเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็จ้องมองมาที่เขาอย่างสงบ ก่อนที่จะมีเสียงแทรกเข้ามาในจิตใจของเขา ดูเหมือนว่าเสียงของเจ้าสัตว์ประหลาดแสนน่ากลัวตัวนี้จะเข้ามาในจิตใจของเขา จากนั้นจึงได้หมอบลงตรงหน้าของเขา ก่อนจะก้มหัวลงมาหาเขา อะไรกัน นายพูดได้อย่างนั้นหรือ นี่นายกำลังพูดกับฉันใช่ไหม เมื่อเห็นว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ได้แสดงท่าทีใดๆอีก หลินเฟิงจึงเอ่ยออกไปอย่างใจเย็น เมื่อหลินเฟิงเอ่ยถามออกไป ใบหน้าของเขาซีดเซียว ปากสั่นระลิก ฟันกระทบไปมาเสียงดังกึกกัก ใช่แล้วเจ้านาย เสียงดังขึ้นในจิตใจของหลินเฟิงอีกครั้ง เจ้านายงั้นหรือ ทำไมนายถึงเรียกฉันว่าเจ้านายล่ะ แต่ยังไงก็เถอะ เจ้าดำ เสี่ยวเฮยล่ะ นาย หรือว่าจะเป็นเสี่ยวเฮย ทันใดนั้นเอง หลินเฟิงจึงได้คิดถึงความเป็นไปได้ข้อนี้ขึ้นมา ใช่แล้วเจ้านาย สุนัขนรกตัวนั้นดูยังไงก็พูดได้ไม่เก่งมากนัก แต่ละคำที่ตอบจึงมีแค่ไม่กี่คำ นี่คือสิ่งที่นายเปลี่ยนไปใช่หรือไม่ เมื่อรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งคือเสี่ยวเฮย หัวใจของเขาก็ค่อยๆกลับมาเหมือนเดิม เพราะถ้านี่เป็นเสี่ยวเฮยจริงๆ มันก็ไม่น่าจะทำร้ายเขา จากนั้นหลินเฟิงก็ค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น สีหน้าค่อยๆดีขึ้น ยกเว้นความกลัวที่ยังอยู่ในใจ ใช่แล้ว โอ้ เจ้าหมาตัวน้อย ลูกรัก นายทำให้ฉันกลัวเกือบตาย แล้วนี่นายกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง หลินเฟิงไม่รู้ว่าจะถามออกไปยังไงดี ข้าคิดอยู่เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงของลูกหมาสีดำนั้น มันจะตัวใหญ่ขึ้น ดูดีขึ้น แต่ทว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้กับสิ่งที่จินตนาการเอาไว้นั้น มันกลับต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะหลังจากที่ได้กินน้ำยาวิวัฒนาการขั้นต่ำเข้าไป ข้าถึงได้วิวัฒนาการเป็นจิตวิญญาณสัตว์ป่าขั้นต่ำของสุนัขนรกที่ดูเหมือนกับสุนัขนรกยังไงล่ะ สุนัขนรกตัวนั้นพลันกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงเอื่อยๆ น้ำยาวิวัฒนาการขั้นต่ำงั้นหรือ น้ำยาในขวดสีแดงนั้นน่ะหรือ หลินเฟิงคิดขึ้นมาก่อนที่เขาจะพูดออกไป ใช่แล้ว พระเจ้าช่วย ใบหน้าที่ดุดัน แถมยังมีไฟสีดำรอบๆ ลุกลามออกไปทั่วตัวนาย แถมยังมีหนามแหลมๆ และหนามใหญ่ๆบนหางของนายอีกด้วย ใครๆก็คงไม่นึกหรอกมั้งว่าเจ้านี่เป็นสัตว์ประหลาดนอกโลกล่ะนะ หลินเฟิงพึมพำออกมา ถ้าเจ้านายไม่ชอบ ข้าก็สามารถคืนร่างเดิมได้นะ ร่างนี้คือร่างตอนต่อสู้ของข้า เสียงนั้นดังออกมาจากปากของสุนัขนรก นั่นราวกับปีศาจจากขุมอเวจี ว่าไงนะ นี่นายสามารถกลับคืนร่างให้กลายเป็นแบบเดิมอย่างที่เคยเป็นได้งั้นหรือ หลินเฟิงพันถามออกไปด้วยความแปลกใจ ใช่แล้วเจ้านาย งั้นนายก็เปลี่ยนกลับให้ไวเลย น่ากลัวจริงๆ ดีนะที่เป็นฉัน ถ้าพ่อกับแม่มาเห็นนายในร่างเดิม พวกเขาก็จะไม่ตกใจกลัว หลังจากพูดจบ สุนัขนรกก็คำรามเสียงต่ำ จากนั้นจึงได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นตรงหน้าของหลินเฟิง เขาได้เห็นเปลวไฟที่อยู่บนตัวของมันค่อยๆหายไป ก่อนจะกลับคืนเข้าสู่ร่างกายเดิม ส่วนฟันและหนามรวมถึงใบหน้าที่ดุดันนั้น ก็คล้ายกับตัวเถาองุ่นสุดท้าย แม้แต่ขนาดของร่างกายเองก็ยังเริ่มหดตัวลง จากนั้นจึงกลับไปเป็นเสี่ยวเหยในร่างเดิม แต่ถึงกระนั้นเสี่ยวเหยในตอนนี้ก็สูงขึ้นกว่าแต่ก่อน ความสูงวัดจากไหล่ของมันก็เกือบ1 เมตร ลำตัวยาวเกือบ3 เมตร เดิมทีร่างเดิมของสุนัขสีดำตัวนี้มีขนาดกลาง แต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนไปมาก จนดูราวกับเสือตัวใหญ่ ซึ่งทำให้ใครต่อใครต้องกลัว เจ้าดำน้อยงั้นหรือนี่ ใช่แล้วเจ้านาย เยี่ยมไปเลย ในที่สุดนายก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ตอนนั้นนายดูน่ากลัวจริงๆนะ เล่นเอาฉันกลัว จนซะหัวใจแทบจะวายแน่ แต่ก็นะ นี่ นายไปไหนมา ฉันไม่เห็นนายเป็นครึ่งวัน หลินเฟิงพันถามขึ้นมา เมื่อหลินเฟิงมาถึง ในตอนนั้นก็มีเพียงขนของเซียวเหยถูกกองเอาไว้ ในขณะที่ร่างของมันกำลังเปลี่ยนไป และเซียวเหยเองก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้ว เจ้านาย ข้าตามหลังงูเหลือมดำในตอนนั้น ว่ายังไงนะ งูเหลือมดำ มีงูเหลือมสีดำอยู่ข้างหลังบ้านของเราด้วยงั้นหรือ หลินเฟิงพันตกใจเป็นอย่างมาก หมู่บ้านลั่วหยางที่หลินเฟิงอาศัยอยู่นั้น ตั้งอยู่ในเขตชนบท ข้างหลังบ้านของเขาเป็นภูเขาที่แผ่ขยายออกไปราวๆ10 ไมล์ จึงเกิดเรื่องที่ว่ามีสัตว์ป่าบางตัวออกมาทำร้ายฝูงไก่อยู่บ่อยๆ และตอนนี้ถ้ามาคิดได้ดีแล้วก็หลินเฟิงจำได้ขึ้นใจในทันทีเลยว่า ไก่ของเขามักจะหายไปเป็นประจำ ซึ่งพวกสัตว์ป่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วนายจับมันมาได้หรือยัง หลินเฟิงบันถามออกไป ไม่ได้สักตัวเลยเจ้านาย งูเหลือมดำตัวนี้ วิวัฒนาการอยู่ในเครื่องจิตวิญญาณของสัตว์ป่าแล้ว พวกมันเร็วมาก จนทันทีที่มันสัมผัสได้ถึงลมหายใจของข้า พวกมันจึงหนีไป เจ้าดำน้อยกล่าวออกมา เครื่องจิตวิญญาณของสัตว์ป่างั้นหรือ มีของแบบนั้นอยู่ในโลกด้วยงั้นหรือ หลินเฟิงชักจะสงสัย แต่ไม่นานนักเขาก็รู้สึกโล่งอก หลุมดำในโทรศัพท์มือถือของเขา กับสุนัขสีดำที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา พร้อมกับปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ที่ไม่สามารถอธิบายได้อีกเป็นขโยงอีกนั้น ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรที่สามารถอธิบายได้แล้ว จริงหรือเปล่าที่ว่าของโบราณอย่างที่อยู่ในตำนานจะมีอยู่จริงๆ หลินเฟิงพันคิดอยู่ในใจ เซียวเฮย และตอนนี้นี่นาย คือครึ่งจิตวิญญาณของสัตว์ป่าสินะ ไม่ใช่ ข้าคือจิตวิญญาณของสัตว์ป่าตัวจริง ที่แข็งแกร่งกว่าพวกครึ่งจิตวิญญาณของสัตว์ป่าแบบนั้น ข้าคือจิตวิญญาณของสัตว์ป่าขั้นต่ำ เจ้าลูกสุนัขสีดำนั้นตอบออกมา จิตวิญญาณของสัตว์ป่าขั้นต่ำงั้นน่ะหรือ โอเค เสี่ยวเฮย นายห้ามเปลี่ยนเป็นร่างต่อสู้ต่อหน้าคนภายนอก โดยที่ฉันไม่ได้สั่งเด็ดขาด เข้าใจหรือไม่ หลินเฟิงบันสั่งออกไปอีกครั้ง ขอรับ เจ้านาย ไม่ว่ายังไง นายก็สามารถช่วยฉัน คอยดูแลพวกไก่ทุกวันได้นะในตอนนี้ แล้วถ้านายเจอสัตว์ตัวอื่นๆที่จะเข้ามาทำอะไรกับพวกไก่นี้ล่ะก็ นายก็จับพวกมันได้เลย แต่อย่าฆ่าพวกมันเสียละเข้าใจไหม เพราะว่าพวกมันอาจจะมีประโยชน์กับพวกเราในภายหลังก็ได้ หลินเฟิงมีแผนการอีกอย่างขึ้นในใจของเขา ขอรับเจ้านาย เอาละไปกันเถอะ หลังจากนั้นหลินเฟิงก็กลับไปถึงบ้าน ตลอดทางนั้น หลินเฟิงคุ้นคิดกับวิธีการทำเงิน และวิธีการเพิ่มจำนวนออกไปอีก รายได้ของเขาในตอนนี้นั้นขึ้นอยู่กับองุ่นและไก่ เขาจึงต้องเพิ่มสิ่งที่เขาทำขึ้นมา นอกเหนือจากสองสิ่งนี้ ปัญหาทุกอย่างขึ้นอยู่กับการจัดการขยะ สิ่งปฏิกูลรวมถึงขยะ และนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลินเฟิงร่ำรวย ของที่คนอื่นรังเกียจนั้นกลับกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากกับหลินเฟิง และก็ฉันก็จะสามารถสร้างโรงงานบำบัดขยะขึ้นมาได้ โดยรวมถึงโรงงานบำบัดสิ่งปฏิกูลด้วย ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็จะมีกองขยะรีไซเคิลที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงทรัพยากรของเสียด้วยหรือเปล่านะ ทันใดนั้นเอง หลินเฟิงก็ปิ๊งความคิดนั้นขึ้นมา และจู่ๆเขาก็กระโดดขึ้นไปอย่างตื่นเต้น ยิ่งไปกว่านั้น การบำบัดขยะและสิ่งปฏิกูลของหลินเฟิงก็ไม่เหมือนกับคนอื่นๆ การบำบัดขยะของเขานั้นทำได้ 100% โดยไม่ทิ้งมลพิษใดๆ นี่แหละเป็นผลดีอย่างมากต่อสังคมและประเทศ แผนนี้จะต้องทำไปทีละขั้นตอน ในตอนนี้ปัญหาหลักๆก็คือว่าเงินยังไม่พอ ไว้ถ้าฉันมีเงินมากพอเมื่อไหร่ ฉันจะสร้างโรงงานบำบัดขยะและสิ่งปฏิกูลในทันที ตราบเท่าที่โรงงานทั้งสองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ฉันก็จะมีแหล่งทรัพยากรขยะที่แน่นอนเสียที รวมถึงน้ำยาวิวัฒนาการ และน้ำยาการเจริญเติบโตด้วย นี่จะไม่ดีแค่สภาพแวดล้อมเท่านั้น แต่มันยังดีต่อสังคมด้วย ถ้าเขามีชื่อเสียงขึ้นมาเมื่อใด ประเทศจะต้องสนับสนุนในสิ่งที่เขาทำเป็นแน่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ หลินเฟิงก็มีความสุข ราวกับว่าร่างของเขากำลังลอยละล่อง โหใจเย็นๆ ไปทีละนิด ในช่วงที่หลินเฟิงกำลังคิดถึงปัญหาตรงนี้อยู่นั่นเอง เขาก็มาถึงบ้านของเขาโดยไม่รู้ตัว และทันทีที่ถึงบ้าน เขาก็เห็นคนสองคนอยู่ตรงหน้าบ้านของตน พี่เฟิง